คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะโชคดีตลอด เจออุปสรรคใหญ่แค่ไหนก็ยังหาทางออกได้ แต่บางคนกลับติดขัดไปหมด เจอเรื่องเล็กๆ นิดเดียวก็ถอดใจแล้ว ความจริงแล้ว ความต่างมันไม่ได้อยู่ที่ต้นทุนเงินทอง แต่มันอยู่ที่ต้นทุนความคิด โดยเฉพาะสิ่งที่เราเรียกว่าความคิดบวกครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมการคิดบวกถึงทำให้เรามั่งคั่งได้จริง และเราจะเริ่มต้นฝึกคิดบวกในชีวิตประจำวันยังไง เพื่อเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่ดึงดูดทั้งโอกาส เงิน และความสำเร็จเข้ามา 1. คิดบวกไม่ใช่โลกสวย แต่คือการเลือกมุมมอง หลายคนได้ยินคำว่าคิดบวก แล้วแอบยิ้มมุมปาก บอกว่า อ๋อ โลกสวยนี่เอง คิดแต่ด้านดีไม่สนความจริง แต่จริง ๆ แล้ว คิดบวกไม่ใช่การโกหกตัวเอง ไม่ใช่การปิดตาไม่มองปัญหา แต่การคิดบวกคือการเลือกมุมมองที่ทำให้เรายังเดินต่อได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ ช่วงโควิดครับ ร้านอาหารหลายร้านเจอวิกฤตเหมือนกัน ลูกค้าหายหมด ร้านแรกบอกว่าจบแล้วซวยแล้ว สุดท้ายก็ปิดกิจการ แต่มีอีกร้านหนึ่งคิดอีกแบบ เขาบอกว่าลูกค้ายังต้องกินข้าวเหมือนเดิม เพียงแต่เขาเปลี่ยนวิธีการซื้อ งั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีขาย ร้านนี้เลยหันไปขายผ่านแอปส่งอาหาร เปิดเพจไลฟ์สด ทำเมนูชุดครอบครัวราคาประหยัด ส่งตรงถึงบ้าน ผลคือร้านอยู่รอดได้ แถมหลังโควิด ยังมีฐานลูกค้าออนไลน์เพิ่มขึ้นอีก เห็นไหมครับ เรื่องเดียวกัน บางคนมองว่าเป็นจุดจบ แต่บางคนมองว่าเป็นโอกาสเริ่มต้นใหม่ ความแตกต่างอยู่ที่วิธีคิดเท่านั้นเองครับ 2. คิดบวกทำให้กล้าลงมือ เคยไหมครับ เวลาจะเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ แล้วเสียงในหัวบอกเราว่า อย่าทำเลย เดี๋ยวล้มเหลว นี่แหละครับ คือความคิดลบ ความคิดลบทำให้เราหยุดอยู่กับที่ แต่ความคิดบวกทำให้เราลอง ลองนึกถึงคนที่เริ่มทำ YouTube หรือ TikTok ใหม่ๆ คนดูก็ไม่ถึง 10 วิวหลักร้อยยังยากเลย ถ้าเขาคิดลบ เขาพูดว่า ไม่มีใครดูหรอก เลิกดีกว่า แต่ถ้าเขาคิดบวก เขาจะบอกว่า ดีเลย ตอนนี้ยังไม่มีคนดู เราจะได้ฝึกก่อน พอคนเริ่มเข้ามาเราก็พร้อมแล้ว คนที่คิดบวกเลยได้ฝึกต่อเนื่อง จนวันหนึ่งคลิประเบิดยอดวิว หลักหมื่น หลักแสนขึ้นมา กลายเป็นรายได้จริง ๆ ขึ้นมา ตรงนี้สำคัญนะครับ ความคิดบวกไม่ได้การันตีว่าเราจะสำเร็จทันที แต่ความคิดบวกการันตีว่าเราจะลงมือทำและการลงมือทำนี่แหละ คือบันไดขั้นแรกของความมั่งคั่งครับ 3. คิดบวกดึงดูดโอกาสและคนดีๆ เข้ามา เราคงเคยได้ยินประโยคว่า พลังงานแบบไหนจะดึงดูดสิ่งแบบนั้นใช่ไหมครับ ลองคิดตามนะครับ ถ้าคุณทำงานกับเพื่อนร่วมทีมที่วันๆเอาแต่บ่นว่าเหนื่อยบ่นว่าไม่ไหวบ่นว่าไม่ชอบงานนี้ คุณจะรู้สึกยังไง คุณคงไม่อยากทำงานด้วยนานๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าอีกคนนึงเวลามีปัญหา เขาพูดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาทางแก้กัน คุณรู้สึกมั่นใจขึ้น รู้สึกอยากเดินไปกับเขา คนคิดบวกคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทั้งโอกาสและผู้คนดีๆเข้ามาเอง ผมมีตัวอย่างจริงครับ มีพนักงานบริษัท2คนทำงานพลาดเหมือนกันเลย คนแรกรีบบอกว่าก็เพราะระบบไม่ดี เจ้านายไม่เข้าใจ เจ้านายฟังแล้วเอื่อม ไม่อยากคุยต่อ ส่วนอีกคนพูดว่า ผมพลาดจริงครับ คราวหน้าผมจะทำแบบนี้เพื่อไม่ให้พลาดอีก กลายเป็นว่าเจ้านายกลับไว้ใจเขามากขึ้น นี่แหละครับ วิธีคิดบวก เปลี่ยนโอกาส เปลี่ยนภาพลักษณ์ และเปลี่ยนอนาคตได้เลย 4. คิดบวกสร้างความเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง อีกหนึ่งความจริงที่เจ็บปวดก็คือ หลายคนไม่รวย ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะใจลึกๆ เขาไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความรวย บางคนเวลามีงานใหม่เข้ามา ค่าตอบแทนสูงกว่าที่เคยทำเขากลับปฏิเสธเพราะคิดว่าเราไม่เก่งหรอก เดี๋ยวทำพัง ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เขามีศักยภาพที่จะเรียนรู้และทำได้ ในขณะที่อีกคนหนึ่งเมื่อได้รับข้อเสนอ เขาคิดบวก บอกตัวเองว่าอาจจะยากแต่เราจะเรียนรู้ได้ ผลคือเขารับงานนั้นและได้ทั้งเงินเพิ่ม ทั้งทักษะใหม่ที่ต่อยอดได้อีก ถ้าเราคิดลบ เราจะปิดประตูตัวเองตั้งแต่ต้น แต่ถ้าเราคิดบวก เราจะเปิดประตูให้โอกาสเข้ามา และค่อยๆ ขยายความมั่งคั่งในชีวิต 5. วิธีฝึกคิดบวกให้มั่งคั่ง แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกคิดบวกยังไง มันไม่ได้ยากเลยครับ แค่ทำทีละนิดทุกวัน 1. เริ่มวันด้วยการขอบคุณ ตื่นเช้ามาลองพูดหรือเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ 3 อย่าง เช่น ขอบคุณที่ยังมีงานทำ ขอบคุณที่ครอบครัวสบายดี ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีแรงจะพัฒนา การเริ่มวันแบบนี้จะเปลี่ยนโฟกัสของสมองให้มองหาสิ่งที่ดีๆ ตลอดทั้งวัน 2. เปลี่ยนคำพูดในใจ จากทำไม่ได้หรอก ไปเป็น ลองดูก่อน อย่างน้อยเราก็จะได้เรียนรู้ จากไม่เคยทำมาก่อน ไปเป็น ดีเลย นี่คือโอกาสแรกที่จะได้ลอง 3. อยู่ใกล้คนพลังบวก คนรอบตัวสำคัญมาก ถ้าอยู่ใกล้คนที่เอาแต่บ่นเราก็จะบ่นตาม แต่ถ้าอยู่ใกล้คนที่เชื่อว่าทำได้ เราจะซึมซับพลังนั้นมาโดยไม่รู้ตัว 4. โฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้ เศรษฐกิจทั้งประเทศเราเปลี่ยนไม่ได้ แต่เราควบคุมได้ว่าจะเพิ่มทักษะอะไร จะปรับ business ยังไง เลือกเสียพลังกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วเอาพลังไปใส่ที่สิ่งที่สร้างผลลัพธ์จริง การคิดบวกไม่ได้ทำให้เรารวยในพริบตา แต่การคิดบวกคือดินที่ดีที่ทำให้เมล็ดแห่งโอกาสเติบโตเป็นความมั่งคั่งได้จำง่ายๆแบบนี้ครับ คนคิดลบเห็นแต่ปัญหา จบตั้งแต่ยังไม่เริ่ม คนคิดบวกเห็นโอกาสในปัญหา เติบโตจนมั่งคั่งได้จริง ดังนั้นถ้าอยากมั่งคั่งจริง ๆ เริ่มจากการคิดบวกกับชีวิตของเราในทุกๆวันครับ